สุดทีเสียใจที่ได้ยินข่าววา่าน้องอินเตงแก่บัวล่าหรืออินเตงดอกฝ่า,ฝาผิดพนทองในเสียชีวิตลงแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทรงสามมือมณีที่ว่าได้ยินข่าวๆเกี่ยวกับนักข้องนักมอรำอยู่ที่เขตภาคใต้ของประเทศลาวที่ว่าเป็นมอรำที่มีซื่อเสียงโลง่งดังเป็นไพ่โกหูจักกันดี ในานามดอกฝาก่าเพชรพูนทองน้องอินแตงแก้วบัวล่าน้องอินแตงนี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในการห่อลำทำเพลงซึ่งมีผู้คนที่ได้เขาไปฟังมอลำมอคือว่าเสียงเพลงแล้วเมื่อได้ฟังแล้วกร็รูซึกอินอ้อยสะออนใจไปนำด้วยน้ำเสียงอันไพเราะด้วยน้ำเสียงที่มีสเสน่ห์มนสเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ของน้องเองเห็ดห้หลายคนที่ได้ฮับฟังแล้ว ผู้ซื้อยากกลับมาฟังอีกเทื่อนหนึง่งโดยเฉพาะแมนแอดมินเองก็เช่นเดียวกันเมือ่อได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าถึงอารมณ์ถึงจิตใจและก็อ่อนส้อยไปนำบทเพลงแต่น่าเสียได้สุดซอกในวงการบันเทิงของประเทศลาวทีว่าได้เสียผู้ที่มีความสามารถในการฮองรำทำเพลงและได้เสียผู้หนึ่งที่เป็นผูท้ทีได้สิ้นซ้อนบุญสืบทอดไปในการที ส,สังสรรค์ผลงานเพลงและก็มอลำอยู่ที่ประเทศลา่าสนันมือนีเองแอดมินขออนุญาตในมาเบิงประวัติหรือว่าในมาห้ทนพู้ชมนะครับผู้เกี่ยวกับน้องอินแตงแก้วบัวล่าจา่ทนพู้ชมสำหรับน้องอินแตงแก้วบัวลาหรืออินแตงดอกฝ่าเพชรพลนทองแม่ในกำเนิดและเติบในอยู่ในครอบครัวมอลำพอเป็นมอลำนาง ส่วนเมยเป็นหมอลำต่อก่อนหน่อยอินเตงจึงซึมซับเอาการครับลำโดยเฉพาะแมนลำโสมหรือลำสีพันดอนตั้งเตนยังหน่อยทุกครั้งที่รถมหับเอาพอเมย์ไปลำนางก็จะเอลติดสอยหอยตามไปนำเสมอเพราะควมอมยาคู่อยาเข็นตอนเฮียนอยู่สันปฐมเสาคู่จะหาอินเตงเป็นตัวแทนของฮงเฮียน ไปแข่งคันลำโยนว่านางเป็นลูกหมอลาคือสิลาได้ลาเกง่งลาดีแต่ในควรเป็นจริงแล้วในตอนนั้นนงางลายังบบทันเป็นเลยพอจริงเริ่มแตงก่อนไห้ทองจากก้อนหนึ่งเป็นสองก้อนในแ,แตงไห้เรื่อยเมื่อพอเฟกแอบบหมอลาคนอื่นนางก็มกักไปจอบฟังและจดจำ พอพ่อหันมาสอนให้เพียงเล็กน้อยนางก็รำเป็นโลดหลังจากทนกองรำหลายร้ยก่อนในรำเป็นแน่พ่อก็ลืมไห่ลองรำในงานตัวจริงหลังเธือเคียนวันซุกและเสาเทียดพ่อก็จะเอาอินแตงเป็นปนังรำนำทำอิทนางก็จะรำทั้งลำช่องก่อนสามก่อนแล้วไปดีหลังหมอแคนเพื่อนอนจนกล่วงานจะเลิก แต่พอได้ไปล่ำหลายบ้านหลายเมืองมีชาวบ้านห่อย่อสมเซยอินเตงก็เริ่มติดอกติดใจอยากล่ำหลายก่อนขึ้นจุดเปลี่ยนสำคัญหนึ่งของชีวิตอินเตงคือต้องไหนเลือระวังการเฮียนต่อหรือสิออกมาเป็นหมอลำเต็มตัวต่อนางเฮียนยุสันมสามในปี2004-2008ห,หาหย่อนพ้นการเฮียนบอดอีคือมูครูคนอื่นนั่งหัวซึกว่า ถึงสิฟื้นเฮียนต่โกโบเกิดประโยชน์หนังประกอบกับตอนนั้นสภาพเศรษฐกิจขอบครัวโกงหยุ่งหยากแดนางบ่อยักเป็นพระละพ้องพ่อเมดังนั้นอินแตงจึงเรือกเสินทางเป็นหมอลำเต็มตัวแตะทุ่เททุกอย่างให้กับอาศีพนี่ตั้งแต่นั่นเป็นต้นมาอินแตงเราว่าออก้องเฮียนมาแล้วใหญ่ทินทานมาอยู่บานขันแยงนีเมืองพลทองแขวงจำปัสซัก แหะนองบุกทองก่อนล่ำแบบว่าขั้นกลางคืนโกทองตังแต่กินเขาแรงแนวจนหอดแปดห้าเก่ามงขึ้นจึงดนนอนแต่เศร้ากเมนซีม่งหาหามงลูุกมาหนึ่งเขาโกทองก่อนลำ่ำนำตังใจทองอีนี้หย่อนว่ามันจำเป็นที่เฮานี่ได้กก่อนนำไว้ร้ายเพื่อสิได้ไปลำ่ำเพราะว่าตัดสินใจออกคงเฮียนมาแล้วเฮาสีไปลำ่ำเป็นหมอดำเต็มตัว อินเตงทองจำบทก่อนที่พ่อเม,เม่แเตงไห้ได้ฝึกแอบอย่างนักเป็นเวลาหนึ่งปีจึงเริ่มหับงานอย่างจริงจังโดยเฉพาะลำนางลำซีพันดอนจากไปลำสริมสวยพ่อแม่และมอลำผลใหญ่อินเตงเรื่มได้หับโอกาสจากผู้ให่ให้เริ่มไปลำนางเป็นตัวรักในวัยเพียง1 3 1 4ปีเท่านั้นในปี2008-2009ตอนอายุได้15 1 6ปี ทินเตงก็ถือปั่นที่เป็นนางเอกมอรำเรืองต่อก่อนแทนน,งกกงนางเอกประจำคณะที่กำลังถือผ้าไก่จะเกิดลูกในยาทำอิทที่เป็นมอรำเรืองก็หมักมีห้างเสียงจากผู้เบิงผู้ฟังว่า่ำาบกคองบไรปันไหนแต่ก็เป็นคนที่ถือกะตีว่าด้านได้ไออลดํำได้ซ้ำไหนก็ํำซํำนั่นคนสีว่ามาจากไหนก็ว่าหน่อยใจอยู่หน่อยนึง แต่ก็ยังบบสูความมืนของเขาที่ว่าอยากเบือนลำต่อมาบ่นานอินแตงก็ได้รับความซึนส้มได้ถือเบาถึงเป็นว่วงกวง้างหย่อนเป็นไวนุม่มแต่มีความสามารถในการขับลำทองทินผักไตได้มีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เสียงแหบสเสน่เพราะตอนนั้นหมอลําส่วนใหญ่จะเป็นคนหุ่นใหญ่สี่สิบห้าปีแล้วการที่ไวนุ่มลำทองทินได้ดี จึงเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ได้ดึงดูดความสนใจจนเกิดมีการจางงานอย่างเรียนติดจากการบอกเราปากต่อปากของผู้เบึงผู้ฟังตุกมารินญาปี2 0 0 9หา2014ถือเป็นไนย่าที่อินเตงมีซื้อเสียงได้ลครับความนิยมสูงสุดผอมทั้งคณะดอกฟ้าเพชรพลนทองโดยเฉพาะในบรรดาสีแขวงปากใต้อินเตงหอว่า ยางงานกลุ่มหลายเดือนหนึ่งในนอนเพื่อนเพียงแต่ซ้องหาสามมือเท่านั้นพอในความคิดเฮาคิดว่าเขาต้อ,ตองเฟ้าล่ำพว่วงเขายังจางหันหฮาสีปรับงานมาเรียนกันเลยหันนะัมาคิดพอว่าจ้ามือไรเขาสีเศร้าจางเข้ามันก็เลยเห็ุไห้เฮาต้องได้บุกบืนในตอนนั้นในอีกส่วนหนึ่งคนข้าเนี่ยบึงเฮาหันเห็นแกงเงินจุนบจักผักพร ขงบูฮูววาความจำเป็นของเฮ้าเป็นแนวไหอินเตงเป็นคนที่หูจ้จักในฐานะเป็นมอรำสีพันดอนในลำสมถูกการแสดงของคณะก็มักให้นั่งเป็นผู้เปิดหน่วยก่อนำสีพันดอนหรือลำสมเป็นประจําแต่พอหอดปี2015เป็นตนมาเริ่มมีคณะมอรำนองไม่เกิดขึ้นร้ายในทางกลับกันผู้จ้างงานผัดเริ่มมีหน่อยลงแต่เลือกร้ายขืน ในตรงการจากในราคาที่ถือลงอินแตงในขณะได้มีการเพิ่มรายการสแสดงให้มีหลากหลายซีซันขึ้นเพื่อตอบสนองกับคานิยมเปลี่ยนไปโดยมีทั้งลำนางลำซีพันลอนลำเดืองตอกอนลำซิงอินเตงเองก็ได้หันมาห้องเพลงดุกธงบานหน้าหลายขึ้นพอเป็นสิ่งที่นั่งหมักตั้งแต่นั่งน้อยนอกจากการลำ ได้ออกอัลบั้มเพลงและขับรำรวมกับหมอรำในคณะผลงานเพลงที่เฮดให้คนฮูจักอินแตงหลายขึ้นรวมมีสาวจำปสัสัก์ฮักจริงเสาสองแรงสามผานท้ายอาย,ยังเอาอินแตงถึงเสิร์ฟไปแสดงทั่วเล่าและประเทศเพื่อนบ้านหลายครั้งผมทั้งมีการห่วมสางพนงานกับวงดน,นตรีประเทศไทยหลายผลงานในในยาโควิด -19 อินเตงพรมด้วยคณะ ก่ประสบปัญหากับหลายๆอาศีพที่มีงานจ้างแต่ยังต้องได้ดินห้นให้ยู่รอดนางคันไปเห็นอาศีพเสริมหลายอย่างตั้งแต่ขายน้ำมันเปมือนานขายตำอาหารตามสัง่งขายเด็กเป็นแม่ค้าออนไลน์เพื่อจุนเจือขอบครัวในขณะทีลรอด่าการจากงานให้ก็มาเป็นปกติอินเตงเคยบอกว่า ในระยะที่มีซื่อเสียงนางเปียกเหมือนดาวประดับงานที่ไพ่ไพ่ก็ซื้อส้มในไม้ปองแต่ระยะดังมากเมื่อกระแสหน่อยลงนางเปียบตนเองเป็นเหมือนดังดอกไม้ประดับงานซึเป็นดอกไม้ประดับยอดว่ามันมีหลายคนสามารถเหตุนใจซ้ำกันกับเฮาแต่เฮาก็บ่ท่านทอดใจอยู่บนว่าดอกไม้ต้นหนึ่งมันสิมีหลายดอกคนก็จะเลือกเอาว่า เขา้าเสีออดดอกใดอันเข้ามักดอกที่เกิดมาก,ก่อนหรือว่าสิมักดอกที่กำลังซ้อนมาใหม่มันก็กินหอมต่างกันระยผ่านมาบวบวางั่นเข้าจะหน่อยโล่งหรือบ่อแต่เอาก็ยังดีใจอยู่บนววาคนเคยจางเข้าไปด่ําตั้งแต่ปี27งพ0 8หาหลายปีผ่านมาเขายังนำมาจางเข้าอยู่เขาก็คือสีบวบอายุกการลำไม่ไหวหนีดอก คือสิยังมีผู้ฟังโฮอยู่ขอขอบใจที่มาโดยใส่สงคําอินเดือนจันทีเจ้าทัพสูบหนี้ที่ว่าเป็นการนําเสนอเรื่องเล่าข่าวๆข,ของอินแตงแกวบัวลาหรืออินแตงดอกฝ่าเพชรพูนทองที่ว่า,วานั่งเองก่อได้กำเนิดเกิดขึ้นยุี่ขอบัวโม,มอลัง นางกอได้ให้พวกเข้าได้รับคู่แล,ล้วก็ให้เฮ็ดให้พวกเข้าได้ยอมรับเดียวา่านางเป็นคนที่มีความรู้มันขย้นเพียรมานาอ,อด <ๆ S 2> ทนมีพรสวรรค์<ๆ>มีเอกลักษณ์ในตัวตั้งแต่หน่อยจนหอดใหญ่นางก็ได้สูสตรจนเฮ็ดให้ทุกคนยอมรับในตัวนางจนถึงเฒ่าทุกวันนี้แต่น่าเสียดายวงการแฟนเพลงของนางสุดซอกเมื่อได้ยินข่าวว่า น้องอินแตงแกลโบลาหรือว่าหมอลำอินแตงแกลโบลาดอกฝ่าเพชรพุ่นทองในเสียชเวียลงแล้วแต่ทั้งยังในก็แล้วแต่สำหรับผลงานของน้องอินแตงก็ยังคงดังกล่องอยู่ในหูของผูสมผูฟังทุกๆคนแต่ซื้อเสียงของน้องอินแตงแกลโบลาดอกฝ่าเพชรพุ่นทองก็ยังคงจะเป็นที่จดจำของหนุนคนตลอดไปขอให้น้องอินแตงแก่โบลา ไปเป็นนางฟ้าเป็นดาววาระฝ่ายยึดถือทางฝ้าคุนเดร์เดี๋ยวนี้หาจันกี่เสยวงพันใดคิดคอนรัวให้มาแต่งเป็นก้อนลำหวันคิดขึ้นควมทรงจำบ่อยไหลลืมไดย้อนว่า แต่กว่าเล่าเนื้อไตอยู่ทางไกลและไกลมองเคยมาย่อยเงินไหรคุณนแกวพอเผาสื่อเสียงดังโป่งโป่งแต่ไตต่้าถึงเนื้อมาอุดหนุนจนเจอตั้งแต่เหนือถึงไตดย๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไกลไปแล้วบอกคืนมาหามงต้ายังเป็ดเสียดสานุสิยดยันยกมือใส่เก้าโอ้ยวอนว่าละนึกึงเดี๋ยวนี้หาอาจาร จากไปเหงหาแแล้วออกตอนโยมยังคิดฮองย่อมือทุกคำเศร้าบ่เศร้าน้อมละนึกคุณถึงแม้วิญญาณพระอาจารย์เพิ่นใดไปอยู่คุณสันแหงเหมืองสวรออกตอนโยมยังลำพันหว่วงทุกวันบ่ลือนนาน ทางพี่ยังลำมองของทาปาธนาทุกกสิ่งหาศาสานามีจริงขอให้ได้พบพ่อสิโยไว้สัวนิลันฝ่ายผูกแขนพอให้นั่งยังพันผูกในดวงใจบมสรางหลงลืมไหลผูกใสาแขน ของพนนอหลอดข้าท้าพอแขนห้วยใส่ข้อข้างบ่ทิ้งปล่อยแขนอูตัวออนต้องเอาไว้ทุกวันเลียนซัดสีสพอยห้นะัยังแขนอยู่ในคอ,อย่อใส่หัวทุกขึ้นวันบ่เปลี่ยนพัน ยาก g r a า h y l i s t i มนต์ไผผิวเนื้อกาย of 9 1 0 1 1ง2ส4 1 8 1น1 9 1 7 2 1 2 0 2 5า8 2 0 2 6 2 6ท่2 7 2 6 2 8 2 9 2 8 3 0 3 0 3 1 3 0 3 1 3้ Bizlaari one ส b e x a b d ่ m e n e o า ไม่ไม่แก้มเจ้าไม่ไม่สิทธิ์สานุสิทธิ์ทางไกลไกลยังเอาวนอะไรบ่ลืมใดคุณทานพระอาจารย์